ถ้าสัตว์เหล่านี้หายไปจากโลกตลอดกาลคุณจะรู้สึกยังไง นี่คือ10อันดับสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ที่สุด อันดับที่ 10 Addax ผู้เห็นทะเลทรายเหลือไม่ถึง30ตัว 9 นกอินทรีฟิลิปปินส์ราชาแห่งท้องฟ้าที่กำลังถูกทำลายบ้าน เหลือไม่ถึง400คู่ 8 คาคาโป นกแก้วบินไม่ได้ที่กำลังต่อสู้เพื่อกลับมาเหลือประมาณ250ตัว 7. ลิ่นถูกล่าเพราะความเชื่อผิดๆเป็นสายถูกค้ามากที่สุดในโลก 6. เต่ากระ ความงามของมันถูกคำสาปเพราะถูกล่าเพื่อทำเครื่องประดับ 5. แรดดำถูกฆ่าเพื่อเอานอที่เป็นแค่เคราตินไว้กับเล็บของเรานี่แหละ 4. เสือดาวอามู แมวใหญ่ที่หายากที่สุดในโลก เป็นเจ้าข้าและจุดที่งดงามและโดดเดี่ยวที่สุดเหลือในป่าราวๆแค่100ตัว 3. แรดสุมาตรา หรือกระซู่ย่ามของแรดดึกดำบรรพ์ที่กำลังสูญพันธุ์อย่างเงียบๆเพราะหาคู่ของมันไม่เจอเหลือไม่ถึง50ตัวแล้ว อันดับ 2 เซาลา ยูนิคอร์นในชีวิตจริงที่เพิ่งถูกค้นพบ แต่กำลังจะจากไปเพราะการดักล่าสัตว์ที่มนุษย์วางเอาไว้ และอันดับที่ 1 โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราโลมาวากิต้า พวกมันไม่ได้ถูกล่าแต่ตายเพราะติดอวนหาปลาเถื่อน ตอนนี้เหลืออยู่บนโลกไม่ถึง10ตัวเท่านั้น